สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เขมรโม้แหลก หวังคว่ำไทยคาบ้าน ส่องคอมเมนต์ เขมรโม้แหลก หวังคว่ำไทยคาบ้าน เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรอง ส่องคอมเมนต์ ชาวเน็ตเขมร ต่อเกมการแข่งขันศึกฟุตบอล อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแรก นัดสุดท้าย ที่จะพบกับทีมชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ราชมังคลา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี นกพัด และทูสปอร์ต สอง โดยปลุกใจ หวังคว่ำทีมไทย เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรอง ศึกฟุตบอล อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ คอมเมนต์ ชาวเน็ตเขมร มีดังนี้ เล่นโดยไม่มีข้อผิดพลาด เป็นเวลา เก้าสิบ นาทีขึ้นไป เขมรก็น่าจะมีโอกาส ขอให้โชคดีนะ กัมพูชาต้องชนะ สู้โดยใช้สติปัญญา แพ้ทีมไหนแพ้ได้ แต่ขออย่าแพ้ทีมไทย เล่นให้เต็มที่ เอาชนะให้ได้ เพราะว่าเป็นนัดสุดท้ายแล้ว ถ้าหากชนะก็จะผ่านเข้ารอบ แพ้ใครแพ้ได้ แต่อย่าแพ้ไทย วันที่ ยี่สิบ ไม่ต้องสนว่าจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ สิ่งสำคัญก็คือ เอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ มาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอล กัมพูชา ไม่ได้เข้ารอบก็ไม่เป็นไร แต่ตราบใดที่พวกเราสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ก็เหมือนได้เป็นแชมป์แล้วล่ะ แพ้หรือชนะไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อพบกับทีมชาติไทย ต้องอย่ายอมแพ้ ได้โปรดอย่ายอมแพ้ให้กับทีมชาติไทยนะ ตราบใดที่เอาชนะทีมชาติไทยได้ มันคือผลการแข่งขันที่ดีสำหรับแฟนบอลและประเทศชาติ ขอให้โชคดีในนัดสุดท้ายที่พบกับทีมชาติไทย กัมพูชา ชนะ ชนะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ